สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดารถมือสองไม่ต้องวัดดวง อี พี ที่ ยี่สิบสองนะครับเราไม่ได้เจอกันในช่องนี้นานพอสมควรเพราะว่าโอ้ตลาดปรับตัวไม่ทันเลยนะครับเดี๋ยวก็ไป TikTok เดี๋ยวก็ไป Facebook เดี๋ยวก็ไป YouTube นะครับก็เลยไม่มีโอกาสได้มาคุยกันในช่องนี้ก็เลยเอารถที่ถือว่าตอนนี้นะครับเป็น signature ของร้าน ของเราเลยที่ขายดีมากๆที่ว่าขนมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับรีวิวไปเท่าไหร่ก็โอ้โหลูกค้าต้องบอกว่าขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านเลยที่เราเอาตัว Fortuner ตัวนี้ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบหก มามาขายในราคา เจ็ดเก้าเก้า โอ้โห ผมขาย Fortuner ชาคิดยังขายแพงกว่านี้ Fortuner ชาคิดขาย แปดแสนห้าหมื่น นะหน้าแชมป์อ่ะ แต่ตัวนี้นะครับคือหน้าเนี่ยหน้าเขาเรียกว่าหน้าใหม่หน้าที่ปรับโฉมเป็น Legend of the Price แหละตำนานบทใหม่แหละตอนนั้นออกมาปี สิบห้า สิบหก ซึ่งตัวนี้ก็เอามา ขาย ออกไปอย่างดิบดีเลยก็แน่นอนหลายคนเห็นก็รู้อยู่แล้วเป็นรถของหน่วยงานที่หมดอายุสัญญาเช่านะรถธนาคารรถบริษัทอะไรต่างๆนะที่เป็นใช้ในอของอาจจะเป็นของเจ้าหน้าที่ผู้บริหารอะไรก็แล้วแต่ประมาณนั้นก็ครบอายุสัญญาออกมาเป็น มือสองให้เลือกซื้อเลือกสรรกันแล้วราคา นะครับถือว่าถูกมาก ก็ถูกเป็นประวัติการณ์นะครับคือ หลายคนมองอย่างนี้ทีนี้หลายคนมองอย่างนี้ล่าสุด นะครับบางเจ้านะครับบางเจ้าที่เป็นลานเนี่ยก็ออกมาออกมาขายขายเองนะครับมาขายเองในราคาที่ผมขายนี่แหละแต่ถามว่าก็ในเมื่อผมเป็นพ่อค้านะครับผมก็ได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือผมไปคัดรถมาก่อน ก็คือคัดคัดที่สวยๆอ่ะนะครับระดับแบบคือเกรดดีแหละเกรดแบบรถสวยรถเดิมก็เอามาขายตั้งขายก่อนแล้วก็เก็บงานให้พร้อมใช้เพราะว่า Fortuner เองผมบอกเลยว่าต้องเก็บส่วนไหนตรงไหนบ้างนะครับคือ จะบอกว่ายังไงล่ะหนึ่งหลักเกิดจากการใช้งานสองคือเป็นตำหนิที่เฉพาะรุ่น นะครับ แล้วก็ ใช้งานมายาวๆเนี่ยนะครับ มันต้องเก็บแบบไหนยังไงบ้างจะเล่าให้ฟัง ผมถามว่าเนี่ยราคาเจ็ดเก้าเก้านะครับผมขออนุญาตตอบคุณผู้ชมก่อนว่า รถไม่ได้มีอุบัติเหตุใดๆทั้งนั้น รถไม่ได้มีอุบัติเหตุใดๆทั้งนั้นและก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับเครื่องเกียร์ระบบสมบูรณ์พร้อมใช้ เพราะที่กล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าเราขาย รุ่นนี้ไปน่าจะไม่ต่ำกว่านะครับเฉพาะใน รอบสองเดือนเนี่ยนะครับเมษาพฤษภาเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าห้าสิบคัน อันนี้ผมพูดถึงตัวนี้เบาะที่เดียวนะนะครับเบาะนี้ที่ที่ติดตามผมในช่องทุกช่องทุกช่องทางนะฮะที่ติดตามส.ศักดาอยู่ก็จะทราบดีว่าตัวนี้นะครับผมเอามาขายคือไม่ได้เอามารวดเดียวแบบแบบสี่สิบห้าสิบคันหรอกเติมมาทีละห้าหกคันตามปริมาณเขาเรียกว่าที่ลูกค้าต้องการ และที่สำคัญคือผมไปคัดมาเนี่ย ผมจะคัดรถที่ สวยที่สุดคือระดับแถวหน้ามาก่อน ก็คือรถที่น็อตไม่ขยับเลย นะครับ รถที่ไม่ขยับเลย นะครับภาษาอีสานเรียกว่าน็อตไม่เคยติงไม่เคยขันเพราะว่ามันไม่ใช่ไก่ นะนี่คือผมไปคัดมาก่อนฉะนั้นแล้วก็ได้เปรียบแน่นอนว่าเฮ้ย ไปซื้อก็ซื้อในร้านก็ราคานี้นี่สอก็แน่นอนนะครับแน่นอนผมไม่ได้เถียงแต่ถามว่าผมเลือกก่อนผมเป็นพ่อค้า นะครับ <laughs> การเข้าถึงคือผมไปคัดรถสวยมาให้แล้วฉะนั้นแล้วลูกค้าซื้อไปแบบไม่ต้องวัดดวง ในราคาเจ็ดเก้าเก้าแล้วแบบ ไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรเลย นะครับไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรเลยผมคัดเกรดมาให้แล้วเนี่ย เดิมๆตอบโจทย์ในกลุ่มตลาดเรียกว่าตลาดรถครอบครัวที่เป็นที่นิยมอาจจะฟังก์ชันออปชั่นไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ได้เยอะมากไม่ไม่ได้หรูหรานะครับไม่หรูหราแบบอาจจะสู้คู่แข่งอะไรได้แต่บล็อกเครื่อง สองพันสี่ วี เนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของ ประหยัดน้ำมัน นะครับในยุคของน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ สงสารคนใช้เบนซินนะ เก้าสิบห้า นะครับ สอง สองลิตรไม่ใช่ร้อยนะร้อยกว่านะตอนนี้นะครับ นะดีเซลก็ยังพอได้อยู่ดีเซลก็ก็ร้อยหนึ่งก็เกือบสามลิตรอยู่ก็ยังพอทนชั้นแล้วตัว สองพันสี่ ดีเซลขับเคลื่อนสองล้อตัวนี้น่าจะตอบโจทย์หลายๆครอบครัวหลายๆคนที่ต้องการหารถในฝันนะครับรถครอบครัวไว้ใช้งานในราคาประหยัดสักคันหนึ่งก็ มงคลเองก็เนี่ยนะครับเอามา confirm ให้แบบไม่ต้องวัดดวง แล้วก็ที่สำคัญคือ อ่า สี กันชนหน้าเนี่ยกันชนหน้าหลังส่วนใหญ่เก็บหมด เก็บหมดนะครับนี่ผมก็เก็บสีเก็บงานมาให้ นะครับเก็บสีเก็บงานมาให้ แต่เพิ่มเติมก็คือ เป็นทุกคัน ผมไม่ก็เกิดอาจเพราะว่ากันชนมันหนักไหมนะครับไม่ได้เกิดจาก นะครับไม่ได้เกิดจากการแบบไปเฉี่ยวชนอะไรทั้งนั้นนะ แต่หลังๆมาเนี่ยนะครับเท่าที่ผมเจอเนี่ย เป็นทุกคันนะจะเป็นมากเป็นน้อยอ้ามากน้อยก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่ก็ต้องเสริมกิ๊บเสริมกาวเข้าไป อันนี้เก็บสีแล้วก็เดี๋ยวเอาไป เสริมให้เป็นทุกคันรับประกันได้นะครับเพราะว่าผ่านมือมาเยอะแล้วนะครับขึ้นที่ว่าใครจะเป็นช้าเป็นเร็วเหมือนกับตัวเบาะแหละ นะครับก็ต้องไปเสริมฟองนงฟองน้ำเบาะคนขับเบาะคนนั่งข้างอ่ะชอบย่นแล้วก็ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด แม็กยางตรงรุ่น แม็กยางตรงรุ่น คือ ไม่ใช่ว่าต้องไปเปลี่ยนยางโดนยางอีกที สองหมื่นเนี้ยนะครับนี่ยางปียี่สิบเอ็ด นะครับ ก็แต่ก็เป็นยางใหม่แหละโอเคอาจจะค้างปีค้างสต็อกไปบ้างไม่ว่ากันนะครับคือทำไมเฮ้ยสอไปปีนี้ปียี่สิบสองแล้วทำไมยางเป็นปียี่สิบเอ็ดก็บางทีร้านยางเขาสต็อกไว้อะนะครับมันก็จะมีปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมันส่วนใหญ่คือร้านยางคุณภาพเขาจะคาบเกี่ยวแค่แค่ เหลื่อมไม่เกินปี นะครับเว้นแต่ว่ามันขายไม่ได้เลยอาจจะเหลื่อมไปกันก็เราก็ไม่ซื้อไม่ไม่ซื้อมาใส่นะครับก็จะบวกลบอยู่ไม่เกินนี้บวกลบไม่เกินหนึ่งปีก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของยางนะครับส่วนแม็กเองก็เป็นแม็กหน้าเงาตรงรุ่นขอบสิบแปดนิ้ว ก็รถกลุ่มนี้ส่วนใหญ่คือ body part ข้างนอกข้างในเนี่ยก็คือ เป็นเดิมๆโรงงานหมด ยังไม่ได้มีการไปตกแต่งอะไรนะครับเห็นไหมแล้วก็ที่สำคัญคือ เข้าศูนย์รถเข้าศูนย์เช็คของเหลวอะไรให้เรียบร้อยหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมันเบรกนะฮะน้ำมัน power นะครับน้ำมันเบรกนะครับยาหล่อเย็นรวมถึงน้ำมันเครื่องก็คือไม่ต้องไป เปลี่ยนอีก นะครับ ขับอีกหมื่นกิโลสบายๆ เห็นไหม save ตังค์ในกระเป๋าไปแล้วนะครับของเหลวก็ save ไปหลายพันนะครับยางนี่ save ไปเป็นหมื่นๆเลยเห็นไหมไม่ต้องไปอันนี้เลยงานทรงงานสีก็หมดไปอีกหลายพันผมเก็บให้เรียบร้อยหมดแล้ว ฉะนั้นแล้วต้องไปเสี่ยงต้องไปวัดกับคนอื่นทำไมนะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปวัดนะฮะซื้อแบบไม่ต้องวัด เอาไปขับคุ้มๆนะ ในเรื่อง Fortuner คือผมการันตีด้วยยอดขายแล้วก็ feedback จากลูกค้าผู้ชมอาจจะทราบดีอยู่แล้วถ้าใครติดตามนะครับมงคลเซ็นเตอร์หรือว่าติดตามของส.ศักดาอยู่นะครับนะภายในเห็นไหมสังเกตว่า ผมเก็บมาใหม่ Fortuner ทุกรุ่นที่เป็นโฉมนี้ นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ทุกคัน อย่างนี้แน่นอน นะครับไม่ว่าจะคุณจะตัวหนักตัวเบา ก็แล้วแต่แต่ผมบอกแล้วเป็นทุกคัน เป็นทุกคันเอาผมเหลือไว้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะนะเผื่อไว้บนกระสือไปจอดสินะ บริคีเลยสินะนะครับ แต่คงเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับแต่ผมเผื่อไว้นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม นะครับภายในจะเป็นโทนเบาะหนังแท้สีน้ำตาลเข้ม เป็น ขับเคลื่อนสองล้อนะครับเกียร์อัตโนมัติหก speed ก็ถามว่ามันจะอืดจ๋าซะทีเดียวไหมมันก็พอมีทางเลือกอยู่มันก็จะมี เกียร์มือเกียร์เกียร์มือ นะครับเกียร์มือ มี paddle shift เนี่ยนะครับแล้วก็มีโหมดอ่า Eco หรือ Power Mode นะครับก็คือพูดง่ายๆคือก็เปรียบๆก็คันเร่งไฟฟ้าในตัวแหละนะครับกด Power Mode เองก็ อืมก็ในตัดระดับนึงอ่ะก็ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับนี่คือโอเคฟังก์ชันออปชันของ สองพันสี่ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปคือเขาไม่ได้เน้นเพื่อที่จะมาแข่งในกลุ่มตลาดบนที่เป็นรถ พี พี วี ที่ออปชั่นจ๋าเลยแต่เขาแข่งคือในเรื่องของราคานะครับความคุ้มค่าในเรื่องของการตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานในยุคที่นะครับสภาพเศรษฐกิจสภาพน้ำมันสภาพเงินในกระเป๋าด้วยแหละนะพูดง่ายๆแล้วก็ ตอบโจทย์ในเรื่องของการจัดนะครับไฟแนนซ์เวลาเราผ่อนเนี่ยคือ ทุกวันนี้กระแสเงินสดเนี่ยควรเก็บไว้ในกระเป๋า ไม่ควรเอามาดาวน์รถทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วผมเอามาขายไงคือลูกค้าไม่ต้องใช้ตังค์ ไม่ต้องใช้ตังค์ จะมีเครดิตไม่มีเครดิตอาจจะมีผ่อนล่าช้าบ้างไม่ว่ากัน ซื้อคันนี้ได้ ซื้อรุ่นนี้ได้ ไม่ต้องใช้เงินด้วย นะครับไม่ต้องใช้เงินด้วยนี่คือผมรับปากในคลิปคลิปนี้เลย นะ ขอให้ไม่ติดนะ ขอให้ไม่ติด นะครับไม่ติดในที่นี้ก็ว่าอาจจะไม่ติด บี แอล ไม่ติดบูโร นะครับอาจจะมีล่าช้าบ้างงวดสองงวดผมไม่ว่ากันแต่ก่อนนี่คือจัดไม่ได้แต่ตอนนี้คือมาเลยนะครับจะไม่เคยผ่อนอะไรแล้วแต่ขอให้รายได้ถึง นะครับนะกู้ร่วมกันก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ละคนอาจจะเงินเดือนคนละหมื่นกว่าบาทก็มาร่วมกันสองคนก็ผ่านแล้ว นะครับอันนี้คือ ข้อดีของรุ่นนี้เลยนะรุ่นนี้เลยเพราะว่าด้วยความหนึ่งเลยที่เป็นรถตลาด คือแบรนด์ตลาด นะ และสองก็คือราคามันถูก ราคามันถูกและผมคัดที่แล้วสามคือผมคัดไม่แล้วว่ารถบอดี้โครงสร้างคุณไม่ต้องไปวัดดวงนะครับ เอฟ ซี ลูกค้าเราไม่ต้องไป วัดดวงกับใคร ไม่ต้องไปตกใจว่าขายราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น เจ็ดเก้าเก้า เนี่ย รถมีปัญหามานะครับรถมีปัญหามารถมันชนมันทำสีมัน บุบสลายมัน กิ้งอะไรมาแล้วเนี่ยนะครับที่ผมพูดอย่างนี้คือปกติผมไม่เอามาขายหรอกแต่ผมอยากจะ confirm อยากจะตอบให้ฟังเพราะว่าหลายหลายคนบอกว่ารถมาขายราคานี้นะครับก็จะต้องโดน พูดต่างๆนานานะครับว่ารถมันมีปัญหามามันชนมันคว่ำมาแล้วก็ที่สำคัญคือ ที่สำคัญคือ รุ่นนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ถ้าไม่เช็คตามระยะนะครับโดยเฉพาะน้ำมันเกียร์เนี่ย นะครับ อาจจะเปลี่ยนทุก สามหมื่น หรือ สี่หมื่น โลตามคำแนะนำของศูนย์แต่ถ้าบางคนพลาดไปนะ อาการมันจะมีอาการเกียร์กระตุก นะครับมีอาการเกียร์กระตุกนี่คืออาการยอดนิยมเลยฉะนั้นแล้วจะบอกว่าไปซื้อเอง นะครับไม่ต้องผ่านพ่อค้าอย่างผมไม่ต้องผ่านบริษัทมือสองอย่างผมเนี่ยแน่นอนว่าคุณได้ลองขับหรือเปล่า นะครับได้ลองเครื่องยนต์หรือเปล่าแต่สำหรับรถผมนี่คือ ผมซื้อมาให้แล้ว นะครับถ้าอยู่ใกล้ มาลองจนพอใจมาลองขับจนพอใจว่าเออรถมันสมบูรณ์อย่างที่สอพูด ครับสองคือผมลองให้แล้วซื้อใจกันวัดใจกันนะครับ ซื้อใจกันเชื่อใจกันส่งให้ถึงที่บ้าน คือทำสัญญาทุกวันนี้นอนรอจับปากกาเอกสาร ครบรอเซ็นที่บ้านรอรับรถที่บ้านไม่ต้อง ไม่ต้องเดินทางมานะครับเพราะผมมั่นใจว่ารถผมเนี่ยโครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างเดิมแน่ๆแล้วก็พร้อมใช้ พร้อมใช้เลยขับไปเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับขับเติมน้ำมันอย่างเดียว ยางเยิงสีภายนอกภายในคือ จบ นะครับดูมุมนี้ไปนิดนึงนะครับเมื่อกี้ไม่เห็นไหมเก็บให้เรียบร้อยนะครับไม่มีสุดแล้ว เนี่ย เนี่ยเนียน กิ๊บกิ๊บ การันตีจากร้านเบาะคุณภาพ ราคาเป็นกันเอง นะครับที่ทศวิทย์การเบาะอุบลราชธานีโฆษณาให้ด้วยนะเพราะว่าทำรถให้ผมดีมากนะแต่ละคันต้องบอกโอ้โหคุณภาพรถออกมาเนี่ยคือภายในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกเนี่ยพวก soft touch พวกพวงมาลัยพวกที่เป็นแบบมันลอกตามการใช้งานเนี่ยคือ นะเสียตะทศวิทย์เนี่ยทำให้ผมได้ดีมากเลยนะนะครับใครมาอุบลอยากหาร้านเบาะดีๆก็นะถือว่าเป็นคู่ค้าเป็นพันธมิตรแล้วทำสินค้าออกมาให้ผมค่อนข้างดีโฆษณาให้เลยนะครับก็ผมนำมา confirm ให้ฟังและที่สำคัญคือเวลาผมดูรถบางทีเนี่ยโอเคละคือเวลาผมดูเนี่ยแบบพ่อค้าเนี่ยผมอาจจะแกะดู แกะดูแต่บางทีต้องถ่ายคลิปมันอาจจะเสียเวลาซึ่งผมก็แกะดูมาแล้วแหละแกะดูมาแล้วแหละ นะครับแกะดูมาแล้วถ้ามีเวลาคือมันก็จะเป็นเรื่องแบบอุ้ยมันถ้ามือการันตีแล้วจะไปแกะดูทำไมอะไรมาเนี่ยนะครับก็การันตีแล้วประมาณนี้แต่ก็ผมก็เวลาผมตีราคาทุกคันผมจะแกะขออนุญาตลูกค้าแกะหมดทุกบาน แกะทั้งหมดเลย เนี่ยประตูหน้าหลังบานหลังเนี่ยแกะดูทั้งหมดนะฉะนั้นแล้วเวลาดูดูก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุมถึงตรงอื่น นะครับเพราะว่าจริงๆมันต้องดูแบบน็อตซอกประตูประตูอะไรพวกนี้ซึ่งผมดูแล้วผมก็จะ confirm เฉพาะจุดที่มันสำคัญคือหน้ากับหลังเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือถ้ารถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยด้านด้านข้างไม่ไม่ซีเรียสหรอกเพราะมันไม่ใช่ part ตัวสำคัญ แต่สำคัญนี่นี่ เครื่องอยู่ตรงนี้ เครื่องอยู่ตรงนี้เนี่ยสำคัญ นะครับคือถ้าแบบด้านหน้ามีอะไรมาเนี่ยคือจบ ฉะนั้นแล้วคนที่หา Fortuner สองจุดสี่ วี แล้วที่เห็น ad โฆษณานะครับที่ทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์หรือว่าส.ศักดาได้โฆษณาไป รถทุกคันนี่คัดมาให้แล้ว เจ็ดเก้าเก้า นะไม่ต้องวัดดวงดีใจนะที่ได้มา confirm ตัวนี้เพราะว่า หายไปนานเลยปกติเน้นขาย นะครับเน้นขายเน้น อวยเลยก็เลยไม่ได้ confirm แบบ ชัดๆนะครับแล้วก็มาตอบด้วยว่าเฮ้ย ตัวนี้เองเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าลดราคาถูกแล้วจะต้องเอาเงินมาดาวเยอะ เงื่อนไขเรื่องมากอะไรวะเนี่ย ตอบเลยว่าไม่ใช่แน่นอนนะครับไม่ใช่แน่นอน ได้ทุกอาชีพ ได้ทุกเงื่อนไข และที่สำคัญคือผมไม่อยากให้ลูกค้าเอาเงินสดมาจ่ายผมเลย จัดแล้วไปขับเลยเลือกเอานะครับจะผ่อนเริ่มต้นสบายเดือนละหมื่นก็ได้ หรือหมื่นสี่แต่เรายืดสัญญานะครับหรือแบบ soft ๆก่อนก็ได้ให้ผม save ช่วยนะครับ save ดอกเบี้ยช่วยผ่อนเดือนละหมื่นไปก่อน นะครับมีเงินค่อย ตุ๊บอีกทีหนึ่งก็ว่ากันฉะนั้นแล้วปรึกษากันได้ทุกเงื่อนไขใครที่อยากจะสนใจโปรโมชั่นดีๆเงื่อนไขดีๆกับรถดีๆที่พร้อมใช้ในราคาที่ถูก ถูกสุดๆคุ้มสุดๆนะ confirm มาที่ส.ศักดาได้โทรปรึกษากันได้ที่ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้านะครับศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้านะครับหรือฝาก subscribe ในช่องรถมือสองไม่ต้องวัดดวง นะตั้งใจจะกลับมาทำให้มันต่อเนื่องแล้วมันหลายช่องเหลือเกินนะครับไปเป็นดาราอยู่หลายช่องก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยที่นะครับไม่ว่าจะไปอยู่ช่องไหนแพลตฟอร์มไหนลูกค้าก็ยังคงติดตามนะครับเพราะว่าเรามั่นใจว่าเราเองก็ ทำการซื้อขายแบบนะครับจริงใจ นะครับไม่เน้นอวยอะไรมากมายนะครับพูดมีอะไรก็ชัดเจนนะครับเป็นพ่อค้าสายนี้แนวนี้ถ้าใครชอบก็ฝากติดตามทุกช่องทางนะครับ subscribe กดไลค์และกดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานและก็ส.ศักดายิ่งดีเลยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี จาก ทุกที่ทั่วโลกแล้วก็ทุกที่ในไทยนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี จากต่างประเทศด้วยนะครับขอบคุณคลิปนี้ อี พี ที่ยี่สิบสองรถมือสองไม่ต้องวัดดวงกับ Fortuner สองจุดสี่ วี กับส.ศักดาก็ต้องขอบคุณและขอลาไปก่อนสวัสดีครับ